โอเค กลับสวัสดีครับก็สู่ท่านก็อยู่กับผมสยองขวัญ ไม่ได้เล่นเกมนะ แค่แค่แค่ดูสยองขวัญเฉยๆห้ามยุ่งห้ามตกใจว่า ห้ามสยองขวัญสยองขวัญเนี่ยเนี่ย วันนั้นก็น่ากลัวแค่ไหน อ่ะโอเคคนพวกนี้ก็ก็มาดู สยองขวัญ ผมไม่เคยเห็นหลายปีว่ะหลายปีแล้วเพราะผมยังไม่เคยดูมาหลายหลายปี โทษทีว่าเพราะว่า เขาเลิกก็ถ่ายคลิปว่ะแล้วเลิกก็แบบ เหมือนพักก่อนว่ะ แต่ว่า ผมไม่อยู่บ้าน <laughs> โอเค มาดูกันนะ พร้อมแล้ว
Daisy, Daisy.
Give me your answer, do.
I'm half crazy.
All for the love of you.
ไอ ไปห้องคืออะไร ของประเทศไทยก็เป็นสายสุภาพเก่งคนเยอะเลย มีอยู่ประเทศก็เพียบอย่าง ดูแล้ว ได้ดูได้ดู แต่ว่า ไม่สยองเลย ก็
Basement. It's fucking weird. Oh my god!
ดูอะไรวะ
Basement. It's fucking weird. Oh my god!
มันอยู่ใต้ดินเขากำลังวิ่ง เฮ้ย เฮ้ยงงว่ะ
Scary video from the internet. Scary video from the internet.
เมื่อกี้เห็นไหม ชัดเจนเลย ตาสีขาวแน่นอน มึง มึงมึงแกล้งกู
<laughs>
อ้าว แกกูไงไม่ได้ถ่ายคลิปเลยปะโถ เว้ย อะไรวะโอ้ ต้องซื้อใหม่ยังไปซื้อกล้องใหม่เว้ยกำเว้ย
せーのでいよう。